เอาเรียงทีละปักเจ้าวาดปักก่อนตอนนี้ผลไม้ได้เจ้าวาดได้
พิธีวางศิลาฤกษ์จ้าศิลาฤกษ์ศาลาพบธรรมค่ะ
เจ้าวาดจุดเอาเถอะ เป็นของชีผู้ประสาน ให้ญาติโยมดันให้ญาติโยมปักนะปักผลไม้ ปักใส่ผลไม้ทุกอะไรเก้าดอกนะครับ ผลไม้เก้าอย่างนะปักทุกอะไรใส่
บ่นั่งเก้าอี้บ่คือค้ำแอวเท่าใช่ปะ
ใส่เลยเก้าดอกเด้อ ครบเลย มีเสือบักคงบักยังนั่ง หุ่งเฮืองเหลืองเหลือง กล้วยกับ เรื่องทุกอย่างให้เป็นกล้วยกล้วย ทำอะไรให้ราบรื่น บางนับตามันไหลพวก รอบทิศทาง ใช่ในการดูแล แอปเปิลก็ให้ ใช่ ผลไม้ต่างประเทศแอปเปิล จะได้เพอ เอาก็ให้หูจักเอาให้โยมนะเอาท่านอำเภอด้วยนะอำเภอปักเลยโยมมาปักกันปักอ่อนบริเวณนี้เลยปัก คนละสามคนละสาม มังกรก็หมายถึงประเทศจีนก็จะมาก่อสร้างร่วมกันเอาโยมปักโยมปักเอาสร้างปักเอาโยมเอา ท่านนายกด้วยท่านนายอำเภอ ผู้นำต่างๆและคณะกรรมการด้วยช่วยกันปักบริเวณนี้แหละ เอา ปักเป็นน้ำเดือดมาเสียกาเป็นน้ำ พาไปเสียหายให้
ว่าสิว่าอยู่เด้อ
ปริตวานะเมตังสเมตาปทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเป คิริสิขรตเตจันตเลเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตารุวนกหาเนเคหะวัตุมิเขเต ภุมมะตันตุเทวาชระธาระวิสมัยยคคันทัพพนาคาติตันตาสัญญิกียังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนการโรอายัมปทันตาธัมมสวนการโรอายัมปทันตาธัมมสวนการโรอายัมปทันตา ตุนันตุดูลาเทวดาเจ้าทั้งหลายผู้สิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้ก็ดีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าเมืองเจ้าป่าเจ้าเขาเทพยดาชาวจตุโลกบาลทั้งสี่พร้อมทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายของอำเภอปือบุญก็ดีที่ปกปักรักษาวัดวาอารามก็ดีอานุภาพบุญกุศลของหลวงปู่สุขก็ดีของหลวงปู่เครื่องก็ดีหลวงปู่เกียงก็ดี ของทั้งโบราณต่างสถานที่ของพี่ของน้องบรรพชนผู้ก่อสร้างบ้านเมืองอยู่ในสถานที่นี้วิญญาณทุกวิญญาณขอให้รับรู้รับทราบวันนี้ด้วยวัดป่าสุขาวรารามโดยการนำของพระเดชพระคุณพระจังหวัดศรีสะเกษทางสงฆ์ โดยการเริ่มก่อสร้างของคณะสงฆ์โดยมีเจ้าอาวาส วัดป่าสุขาวรารามพร้อมด้วยคณะสงฆ์ญาติพี่น้องอำเภอบึงได้ปรารภในการก่อสร้างศาลา พบธรรมในครั้งนี้ ก็ขออนุภาพบุญกุศลที่ได้สร้างได้ทำแล้วขอเหล่าเทพยาทั้งหลายที่อยู่ในที่นี้ก็ดีคุณงามความดีขอพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่ได้สร้างอำเภอบึงบูรก็ดีหรือปู่ย่าตาทวดผู้ที่สร้างบ้านเมืองเราก็ดีขอได้ร่วมเป็นสักขีพยานแสดงพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพในการวางศิลาในครั้งนี้ขอให้การก่อสร้างศาลาพบธรรมในครั้งนี้จงสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีอย่าได้ขัดอย่าได้เคืองขอให้เหล่าเทพยาทั้งหลายจงมาร่วมอนุโมทนาบุญบ้างบุญบารมีอย่าได้ขัดอย่าได้เคืองลำนมัสการไหลมาที่มาให้แล้วสิบโดยพันเพียงเพียงเพียงชัยโยชัยยะขอให้มีชัยชนะชัยยะชัยโย สาธุ
ธ สาธุ
ุ นิมนต์พระเดชพระคุณอาศิลาฤกษ์นะยกศิลาฤกษ์มา